ตรงครับจะมารีวิวจานขึ้นคู่11นะครับ ซีสองเอียวได้หน้าลายได้ ไปครับเอียวเอียว6 6 6 2ไปทุกหน้านะครับ55เอียว22เอียว โอเคนะครับอีกเปิดนะครับ3 4 5อ้าวแถมให้อีกเปิด ไปครับ6 6 4โอเคนะครับไม่ลงไม่เล็กตรวจผ่านนะครับตอดผ่านนะครับสายขาวได้หมด ไม่มีอะไรนะครับเดี๋ยวเช็คให้ดูเลยครับ ครับจานแต่งนะครับ โอเคครับดูเรื่อง 0824740494 ครับ